สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามา on tour boot room ของผมเองนะครับ สิบเจ็ด bootroom นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าตอนนี้มีรองเท้าที่สะสมอยู่เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างหลังจากที่จัดตู้รองเท้าเสร็จแล้วนะครับ กล่องรองเท้าที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยเนี่ยใช้งานได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีรุ่นไหนกันอยู่บ้างไปเลยอ่ะมาถึงคู่แรกนะครับ คู่แรกเป็นตระกูล Mercurial นะครับ ผมมี สอง คู่ก็คือ Nike เอ็ม วี สิบห้า ตัวนี้ตัว custom มานะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวกาตาครับ นี่ เอ็ม วี สิบห้า กาตาตัวบอลโลกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดครับกับ Nike Phantom จี เอ็กซ์ ทู ตัวนี้เป็น signature ของ Erling Haaland นะครับ นี่ ต่อมาเป็น จี เอ็กซ์ วัน ครับ จี เอ็กซ์ วัน Generation ที่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สีแรกนะครับ ตัวนี้ไม่เข้าไทยนะครับ สีชมพู ต่อมาเป็นตระกูล Mizuno Beta ทู นะครับ Beta ทู ผมมี สอง คู่ก็คือเป็นสี All Black นะครับ แล้วก็สี โอ จี เป็นดำแดงนะครับ ตัวนี้มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Phantom Flyknit Ultra ครับ เป็นตัว Flyknit Ultra ตัวนี้นะครับ สีชมพู สีแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ต่อมาเป็นตระกูล Venom ครับ Venom ตัวนี้ นี่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Tech Craft นะครับ เป็นตัว Tech Craft ตัวนี้หนังแท้นะครับ นี่ แล้วก็ Venom ก็จะมีหลายคู่เลยครับเนี่ย จะเป็นตัวนี้ตัวสีแมลงทับนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใส่ไปค่อนข้างเยินแล้วนะครับ ตัวนี้สีแมลงทับ ต่อมาเป็น Venom เหมือนกัน แต่เป็นตัวสายฟ้านะครับ ตัวนี้ไม่เข้าไทย นี่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ อ่ะตัวนี้ก็มี ดำทองนะครับ ตัวดำทองน่าจะเป็นสีแรกๆแหละนะครับ แล้วก็มีอ่า เอช วี สาม ผมมีเป็นอ่า Game of Gold นะครับ ตัวนี้ดำทอง นี่ Game of Gold นะครับอ่า Nike จะเยอะหน่อยครับ มาถึงตระกูล Tempo Tempo นี่ผมมีตัว Pilo ตัวนี้นะครับ ของของ rare เลยนี่ของโปรดนี่ครับ สวยมาก Pilo Champagne ครับตัวนี้ ต่อมาใหม่ล่าสุดนะครับ กับตัวนี้ Nike Tempo สิบ นะครับ The Emerald ต่อมา สิบ เสร็จมี เก้า ครับ Nike Tempo เก้า นะครับสำหรับตัวนี้อ่า Tempo เก้า Monte Belluna ตัวนี้ Made in Italy นะครับ ต่อไปจะเป็นตระกูล เก้าสิบสี่ นะครับ เก้าสิบสี่ ก็จะมีตัวนี้ นี่ Premier เก้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็คลาสสิกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ใครมีอยู่บ้างแจ๋วเลย นะครับ ต่อไปก็เป็น Tempo รุ่นใหม่ๆแล้วครับ Tempo Premier จะเป็นตัวนี้จะเป็น Premier สอง ตัวนี้น่าจะเป็น Premier สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Premier สอง อ่า ตัวนี้เป็น Premier สาม นะครับ Premier ก็ใช้ดีนะครับ ราคาไม่ไม่แพงมากนะครับ ใช้ค่อนข้างดีเลย หนังดี อ่ะต่อไปเป็นตระกูลโรนัลดินโญ่นะครับเป็นนักเตะขวัญใจของผมนะครับเป็นตระกูลโรนัลดินโญ่นะครับตัวนี้ run number ด้วยนะครับตัวนี้ Tempo ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้าง limited เหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่ะและที่ผมสะสมอีกก็จะเป็นพวก Nike Tempo Dios ครับ Dios จะเป็นอ่ารุ่นที่สวยของทางโรนัลดินโญ่เลยนะครับก็จะมีทั้งสีทองนะครับสีดำก็มีนะครับตัวสีดำตัวนี้แล้วก็อ่าสีที่ผมชอบเนี่ยคือเจ้าสีนี้ครับมันจะเป็นสีออกเงินเงินนะครับแล้วก็มีตัดด้วยเหลืองเนี่ยตัวนี้โดดเด่นมากนะครับและที่เห็นที่ใส่บ่อยๆที่ เอ ซี มิลานจะเป็นตัวนี้ครับสีเหลืองนะครับตัวนี้ อ่าส่วน gen แรกของเขาอ่ะจะเป็นตัวนี้ครับของของโรนัลดินโญ่นะจะเป็นแบบที่มีลิ้นแบบนี้นะครับนี่ อาร์ สิบ นี่ตัวนี้ นะครับต่อไปเป็นตระกูลมิซูโน่นะครับ สำหรับมิซูโน่ตัว ที่ผมชอบใส่ก็คือตัวนี้ครับตัววากิวตัวนี้เป็นโมเรเลียนะครับวากิวตัวนี้ run number ด้วยนะครับนี่มี run number ด้วย ต่อไปที่อ่าตัวนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นสีดำเงินตัวนี้ก็ใส่ดีครับไว้ใส่เตะเล่นๆ ตัว World Cup นี่ World Cup สีแดงตัวนี้นะครับ ก็สี่ปีออกครั้งครับตัวนี้จะเป็น World Cup ตัวที่สองนะครับตัวแรกไม่ได้ซื้อมา อ่ะต่อไปเป็นโอริกามินะครับโอริกามิก็เป็น gen ที่สองเหมือนกันนะครับผมเลือกเป็นสีดำมามันจะมีรู้สึกจะมีสีขาวด้วยนะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นอ่านีอ่านีโอสองนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงินนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีทองครับ ของตัว Neo สองอ่า ฟุตซอลมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ Street Gato อ่า ต่อมาในโซน Limited Edition ของ Adidas กันบ้างนะครับไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ Adidas สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Adidas Accelerator นะครับตัวนี้เป็นสี โอ จี นะ โอ จี เสร็จตามมาด้วยสี ทองของซีดาดินซีดานนะครับเจ้าตัวนี้ซีดาดินซีดานนี่ ตัวมีลิ้นทุกตัวนะครับต่อมาเป็นสีโวลครับนี่ตัวนี้ สีโวลนะครับ เป็นคอลเลคชันเดียวกันนะครับนะต่อมาเป็น อ่า Adidas Precision นะครับตัวนี้ ดี บี ของ David Beckham นะครับขาวแดง นะครับตัวนี้ อ่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ Precision เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีนี้นะครับนี่ ต่อมา ยังอยู่ที่ Adidas นะครับ คู่นี้ยังไม่ได้ซักเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ น่าจะเป็น Adipure X กับ อี เอ ครับ นี่ตัวนี้ทำเหมือนรีเมคขึ้นมานะครับสำหรับ Adipure นี่ตัวนี้นะครับ มีเม็ดกระดุมแบบนี้ก็เดาได้ว่าน่าจะเป็น Adipure ตัวนี้นะครับ ตัว Blue ตัวนี้มีลิ้นนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ที่ผมชอบ ราคาประหยัดเหมือนถ้าเกิดสายประหยัดของ Tempo ก็คือตัว Premier ถ้าเกิดสายประหยัดของอตัว Adidas เนี่ยก็คือเจ้า Colo Colo ตัวนี้ครับ ใส่ดีมากนะครับ ใครงบน้อยจัดได้เลย ผมมีทั้งสองสีเลยนะครับ ทั้งสีดำแล้วก็ตัวสีแดงตัวนี้ก็สวยนะครับ เวลาใส่ on feet ลงสนามสวยมาก ต่อมา อ่าล่าสุดของปีนี้ครับ เป็น Predator ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ นี่ Predator ยี่สิบสี่ ผมเอาเป็นสีนี้มานะครับ อ่ามี Nike มาคู่หนึ่งครับอ่า ที เก้าสิบ ตัวนี้รีเมคนะครับ นี่ Nike ที เก้าสิบ Remake ยังอยู่ นะครับ มี Puma อยู่คู่หนึ่งครับ Puma Future ตัวนี้เป็นอ่า X กับ Baller นะครับ ตัวนี้ที่ Madison ใส่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ค่อนข้างดีนะครับ จะหมดแล้วครับ ก็อีกคู่หนึ่ง Nike เอ่อไม่ใช่ Adidas Mania Remake นะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย ลิ้นยาวๆนะครับ มี ตัวนี้ก็เยินแล้วเหมือนกันครับ สภาพไม่ค่อยได้แล้วสำหรับ Mizuno Monarcida นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประหยัดของทาง Mizuno นะครับ ใครที่ไป Morelia หรือ Neo ไม่ไหวตัวนี้ก็หนังดีเป็นครึ่งหน้านะครับ แต่ว่าหนังดีนะครับ ประหยัดไปได้เยอะ อ่าแล้วก็มีตัวนี้อ่า Tempo Totti นะครับ ตัวนี้ Tempo Totti มี run number ด้วยนะครับ อ่ะก็ทั้งหมด น่าจะประมาณตรงนี้สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ สิบห้า คู่ สิบห้า คู่กับอีก สามสิบหก คู่ประมาณ สิบห้า สามสิบหก ห้าสิบเอ็ด คู่ประมาณนี้ครับ อัปเดตนะ ปัจจุบันนะ เดี๋ยวรอซื้อกล่องรองเท้ามาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าล่าสุดจะมีทั้งหมดกี่คู่
สำหรับผมนะครับรองเท้าสตั๊ดทุกคู่ที่ซื้อมาเนี่ยจะถูกนำไปใส่เล่นจริงๆนะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละเพื่อรับรู้ feeling การสวมใส่ของรองเท้ารุ่นนั้นๆจริงๆแล้วเราก็จะมีความสุขไปกับมันครับ